การพระอาจารย์ครับ เจริญพรเจริญพร
ค่ะกะ
อนุโมท
โยมปู่
ค่ะ
ตอนนี้
นี่
ตอนนี้ที่มหาสารคามนะครับ ก็มีโยมกำลังทยอยเดินทางออกมาร่วมบริจาคตู้ปันธรรมปันสุขแล้วก็
อือหือ
มีปันรักด้วยนะครับ
อือหือ
ที่นี่พิเศษอย่างหนึ่งเพราะผมมีโยมมาร่วมบริจาคเป็นตู้เย็นเก่าที่เสียแล้ว
ค่ะ โอ้
แต่ว่าเราก็เอามาบริจาค้
โอ
ใส่
อือหือ
ใส่เป็นหนังสือเป็นแมสเป็นเจลล้างมืออย่างนี้นะครับ นอกจากเราจะได้ปันธรรม
ก็กลายเป็นอือหือปันรักปันสุข
ครับผมปันรักก็คือ นอกจากจะรักสุขภาพ
อือหือ
เรายังรักธรรมชาติด้วยครับผม อันนี้ครั
อ่
โอ้โ
บ รักสิ่งแวดล้อมเนี่ย
า
หอันนี้รวมไปถึงธรรมชาติเลย ดีมากเลยเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมากๆเลย
ครับผม
โอ้ดีจัง
ครับ ครับแล้วก็ปันสุขก็คือมีอ่าญาติโยมมาร่วมกันบริจาคนะครับสำหรับใครที่นี่ก็เข้ามาบริจาคช่วยกันเพื่อแบ่งปันความสุขแบ่งปันรอยยิ้มในช่วง
อืม
สถานการณ์แบบนี้นะครับผม
โอ้ยโอ้เอามา
ฝากฝากอนุโมทนาญาติโยมทุกคนที่เอาหนังสือ เอาอุปกรณ์ต่าง ๆ เอาข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมตู้ปันรักปันธรรมปันสุขนะลูกนะ ฝากอนุโมทนาแทนด้วย
ครับ ขนาดนี่นี่ขนาดวันแรกนะครับผม
โอ้โห
ตู้ไม่พอจะใส่แล้ว
ต้องเอาตู้เย็นเก่ามานะ เป็นเป็น
สงสัยต้องหาตู้เพิ่ม
ดีนะโอ้โห
สงสัยต้องหาตู้เพิ่มครับ
อืมอืม
อันนี้เป็นวันแรกแล้วก็
ใช่
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับ
อืม
ผมต้องต้องชื่นชม
อืม
ในในส่วนตรงนี้นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวคงต้องหาตู้เพิ่มแล้วก็จะได้แยกประเภทของอะค่ะ
แล้วก็จะมีของ
ว่าอันนี้สำหรับข้าวสารอาหารแห้ง
อืมอืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือพวกแอลกอฮอล์เจลหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
ครับ
คะ
เจริญพรเจริญพร
โอ้เห็นเห็นภาพอย่างนี้แล้วชื่นใจค่ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรู้สึกเหมือนจะมีผู้ให้นะคะ แต่ผู้รับยังไม่ค่อยจะมาเลยนะคะ
นี่แหละพอพอผู้ให้มาเรื่อยๆเนี่ยโยมบุ๋มอาตมาชื่นใจมากเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะมันสะท้อนว่าสังคมไทยเนี่ยอยู่กันมา
ค่ะ
ครับ
ด้วยกันให้วิกฤตแค่ไหนเราก็ไม่กลัวแล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะผมนะ
โอ้นี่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  นี่เอาหนังสือธรรมะมาให้นะเนี่ยเห็นไหม
อันนี้เหมือนเหมือนเรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ
เออ
อือหืออือหือ
ค่ะ โอ้แม่แม่มีหนังสือธรรมะกันเยอะจัง
อนุโมทนาโยมแม่ด้วยนะอนุโมทนาโยมแม่ด้วย
ค่ะ นี่ของมากันแบบโอ้โหแต่ละคน
โอ้โหอาหารกายอาหารใจมาพร้อม
โอ้ย
ก็เป็นเป็น
เห็นมาเห็นเป็นการให้ที่ไม่ขาดสายเลยนะคะ อันนี้
อืม
ครับ
อืม
ก็จะเป็นบรรยากาศทางอีสานนะครับ ผม
ค่ะ
นอกจากนอกจากจะมีหนังสือก็มีผ้าสิ้นผ้าไหมอย่างเงี้ยนะครับเอามา
โอ้โห
ค่ะ
แชร์กันเลย
แลกเปลี่ยน
อ๋อ เรามีผ้าสิ้นผ้าไหมให้ด้วยเหรอ
เจริญพรเจริญพร
มีคนเอามาบริจาค
เอามาบริจาคเพราะว่า
แล้วก็มีคนมา
บางคนนอกจากที่มหาสารคามนะครับ นอกจากจะเจอสถานการณ์โรคระบาดแล้ว บางครั้งโดนไฟไหม้นะครับ บ่อยมาก
โอ้
อืมอืมอืม
ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรก็ก็ในใน
อากาศร้อน
อืม
ส่วนตรงนี้ก็จะนำไปช่วยเหลืออ่าโยมที่เอ่อเกิดอัคคีภัยนะครับผม
อืม อืม
ค่ะ ค่ะ โอ้
ก็ถือ
อันนี้
การนี้ได้นอกจากได้ช่วยในในช่วงโรคระบาดแล้วก็ยังได้ช่วยใน
สุดยอดมาก
ภัยพิบัติอื่น ๆด้วยครับ
ค่ะค่ะเอาละและนี่ก็คือบรรยากาศจากมหาสารคามนั่นเองนะคะแล้วก็เอาตู้เย็นเก่าๆนะคะ
อืม
เอามาใช้ประโยชน์ได้ใหม่นะคะ รักโลกรักธรรมชาตินะคะ กลับคืนมาไม่ให้เสียประโยชน์เปล่านะคะ ยังไงขอกราบอนุโมทนาแล้วก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับการสร้างสรรค์ดีๆ แบบนี้นะคะ จากมหาสารคามนั่นเองค่ะ
อนุโมทนาด้วยนะลูกนะ
ค่ะ
สารคามนะ
ค่ะ
อนุโมทนาเดี๋ยวจะส่งหนังสือธรรมะไปเติมนะอนุโมทนา
สาธุครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ เอาละต่อไปจะเป็นบรรยากาศที่กรุงเทพค่ะ คุณผู้ชมคะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่แน่นอนจังหวัดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดบอกตามตรงนะคะ กรุงเทพมหานคร เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่หลาย ๆ คนคิดว่าอ้าวคนกรุงเทพจะมาเดือดร้อนจะมาลำบากอะไรบุ๋มอยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณได้ยืนอยู่บนยอดตึก ทุกมุมของกรุงเทพเราจะเห็นชุมชนแออัด เราจะเห็นชุมชนเล็ก ๆ ที่ยากจนอยู่กระจายเต็มพื้นที่ไปหมดค่ะ ดังนั้นนะคะ หลาย ๆ คนเป็นคนที่พลัดถิ่นฐานมานะคะหลาย ๆ คนไม่สามารถกลับบ้านได้เพราะเป็นการช่วงของล็อกดาวน์ดังนั้นความเป็นอยู่ลำบากจริง ๆ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่กรุงเทพบ้าง
อืม